อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่สาวโสดคนนี้ดีกว่าค่ะนั่นก็คือน้องณิชานั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการโพสต์ ไอ จี Story นะคะเป็นพื้นสีดำแล้วก็มีข้อความว่า
อืม
Respect
อืม
ซึ่งความหมายของ Respect เนี่ยก็คือการการให้ความเคารพ
ค่ะ
การให้เกียรติกัน แต่อยู่ดีๆเนี่ยทำไมสาวณิชาถึงมาโพสต์แบบนี้
ใช่
เดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลของเขากันค่ะ
ถามว่าอัดอั้นไหมจากโควิดอัดอั้นมากค่ะ มากมากรู้สึกว่าแบบต้องการออกมาทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะบางทีตอนโควิดงานเข้ามาก็อาจจะเป็นแบบในออนไลน์ในช่องทางแบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกว่า อยากออกมาทำอะไรแบบนี้บ้างแล้วอะไรเงี้ยพอได้ออกมาก็เลยรู้สึกว่าขอเข้ามาอีกเยอะๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเลยแบบพร้อมทำงานมากใช่ค่ะมีอะไรให้ทำตลอดค่ะช่วงนั้นแม่ก็ หาขนมต่างๆมาทำอบกันที่บ้านอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นก็ ออกกำลังกายด้วยมีเวลาให้กับตัวเองเวลาให้กับครอบครัวเยอะขึ้นมากๆก็ในมองในแง่ดีมันก็มีแง่ดีอยู่ก็เลยไม่ได้นอยขนาดนั้นแต่ถามว่าแบบ อัดอั้นไหมก็อยากทำงานมากค่ะใช่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่เลยอะเราโพสเราโพสตรงตัวมากๆด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยค่ะใช่มันเป็นเรื่องที่เราเราเรารู้สึกเองมากกว่าค่ะมันไม่ได้มีใครมาทำให้กระทบเราแต่แต่เรารู้สึกเองเราก็เลยโพสต์แบบนั้นไปมากกว่าขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆขอโทษจริงๆที่แบบ คือหนูก็ไม่ได้คิดอะเนาะว่าแบบโพสต์ไปแล้วอ๋อเออเดี๋ยวเขาจะมองมุมอื่นได้ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแค่นั้นของเราอะไรเงี้ยก็ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะ
พี่โน่ได้ถาม
ไม่ค่ะคือคือหนูกับพี่โน่คือคุยกันเรื่อยๆทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะมันเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาแบบถามเอ๊ะนู่นนี่อะไรกันเลย
อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เพียงแค่แบบอยากโพสต์เฉยๆ ไม่ต้องโยงไม่ต้องอะไรเลยเขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้น
อืม <laughs> นะคะ
ก็ตรงตัวตรงความหมายเลยก็คือ Respect ก็คือการให้ความเคารพนะ การให้เกียรติกันนะเฉยๆ
อืม น่ารักดี
อืม
นะคะ